นี่จ้ะ วันนี้ยายพินจะพามาดูยิงปลาถึงที่เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะเล็งแล้วเล็งแล้ว เยอะมากอะคนหนีไปเข้าร่มแล้วเนี่ยไม่ได้มีแต่ตรงนี้นะนนนนยายพินซูไม่เห็นนะน่ะ เป็นแก๊งเลยจ้ะเต็มหมดน่ะปืนสวยๆแค่ราคาปืนก็อันจะครึ่งหมื่นแล้วจ้ะ อยู่ติดถนนรถรถถนนรถรถถนนที่มีรถวิ่งอะจ้ะ อันนี้คือแม่น้ำลพบุรีนะจ๊ะ สวยๆวิวสวยๆ ได้มาแล้วตัวหนึ่งจ้ะ ขายข้างบนเนี่ยไม่มีคนมาซื้อนะได้ปุ๊บขายปั๊บเลยจ้ะ หน้าอะไรนะประตูน้ำวัดมณีอะจ้ะ พินพาเลงนะ ขออนุญาต พาหนุ่มๆเขา ขายอะ แต่ว่าอย่างที่ยายพินบอกอะยายพินอยู่ตรงไหนอะเขาจะไม่ได้ปลากันละจ้ะเขาเรียกตัวซวยจ้ะ ได้ปลาใหญ่อยู่ตัวนึงเดี๋ยวยายพินจะถ่ายให้ดู คนเยอะมากจ้ะ ธรรมดาเป็นสิบนะวันหนึ่งอะ เขาว่าใครมาถ่ายใกล้ๆเอาเจ้าของปลาไปแล้ว น่ะ โอเคแจม เจ้าของปลาไปแล้ว พันเต้ย ได้วันละหนึ่งเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะเมื่อวานได้เหรียญเหรียญกระจุดสอง <laughs> ขายได้แล้วมีคนมาซื้อมีคนมานั่นตลอดนะ พี่พินมาซื้อกล้วยจะห่อข้าวต้มไง ฝนลงเม็ดเยอะแล้ว นี่นะ ก็ยืนเล็งกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราจะไปเห็นแล้วเป็นเราเนี่ยกลับบ้าน ได้แล้วก็กลับบางได้แล้วก็ขายได้แล้วก็อยู่กันอย่างเงี้ยวิวสวยมากจ้ะ เดี๋ยวแอบดูก่อน เดี๋ยวก็จะไล่น้องชายยายพินไล่ยายพินกลับบ้านแล้ว ไม่ให้อยู่ ไปอยู่แล้วปลาไม่ขึ้นกัน ฝนก็ตก แต่ละคนรถใหม่ๆรถมอไซค์ปืนเนี่ยเลี่ยมๆทั้งนั้นเลยจ้ะเอ๊ะทำไมฝนตกไม่เท่ากัน เอ้ยมันไม่ใช่ฝนนะมันฝูงปลายายพินว่าฝนลงเม็ดหยิมหยิม เอ้ยมันฝูงปลาอะไรเพื่อนๆเห็นไหมน่ะ ไม่กล้าส่องไปใกล้จัด กลัวโทรศัพท์ร่วงน้ำเดี๋ยวไม่มีเงินซื้อใหม่ น่ะเห็นไหม ปลาอะไรไว้น่ะจุ๋ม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 น่ะ เออ ในพานมีแต่หนุ่มๆทั้งนั้นเลย ไปกลับ กลับกันละ อันไหนก็กลับกันหมดแล้วฝนมันตกฝนมันแรงไงเข้าร่มกันหมดแล้วไป ยายพินก็เข้าร่มกลับบ้านเนาะ